สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมในรอบค่ำนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าราฟาเอล วารานนั้นตกเป็นเป้าหมายของสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียแต่เขาได้ปฏิเสธทุกสโมสรที่เสนอเข้ามาเพราะเขาต้องการที่จะอยู่ oldtrafford ต่อไปนะครับโดยราฟาเอล วารานนั้นไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเจ้าตัวนั้นตั้งเป้าไว้ว่าอยากประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับแม้ว่าจะมีข่าวนะครับออกมาว่าทางเอ็นโกโลกองเต้และคาริมเบนเซม่าจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้ราฟาเอล วารานย้ายไปก็ตามนะครับโดยวารานนะครับก็ได้ย้ายมาร่วมงานกับยูไนเต็ดหลังจากอยู่กับเรอัลมาดริดถึง 9 ปีนะและเขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยแหละคนหนึ่งนะครับและก็คว้าแชมป์มามากมายหลายรายการรวมถึงการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาอีกด้วยนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าวารานนั้นต้องการประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต้องการที่จะพาแมนยูนั้นคว้าแชมป์ลีกหรือแม้กระทั่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศเลิกเล่นฟุตบอลทีมชาติไปแล้วผ่าน IG นะครับและก็ยังทิ้งท้ายประโยคเด็ดด้วยว่าเขานั้นจะโฟกัสแค่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นอีกด้วยนะครับนับว่าเป็นคนคนหนึ่งที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็แบบ เด็ดขาดวารานนะแต่ผมเชื่อว่านะวารานเนี่ยอาจจะอยู่กับสโมสรแมนยูประมาณสัก 1-2 ฤดูกาลก็เป็นไปได้นะครับเพราะเขาอยากประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับประมาณว่าเฮ้ยผมย้ายไปทีมไหนเนี่ยผมก็ประสบความสำเร็จกับทุกทีมนะเห็นไหมผมคว้าแชมป์นั่นผมคว้าแชมป์นี่มาอะไรประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับวารานเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งนะที่สำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆเลยแต่ช่วงนี้นะครับพี่แกก็อายุเยอะแล้วแล้วก็มีค่อนข้างมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับก็อยากให้พี่แกนั้นแบบ soft ๆในการเข้าบอลหน่อยอะไรประมาณนี้นะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยที่จะมีตัวตายตัวแทนที่จะมาทดแทนกันนะถ้าเกิดจะไปพึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์นะไม่ไหวเลยพันนั้นอ่ะ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของตระกูลเกลเซอร์กันบ้างนะครับที่ตอนนี้หลายคนนั้นก็เกิดข้อสงสัยว่าทำไมตระกูลเกลเซอร์ไม่ขายสักทีนะครับโดยวันนี้นะครับซามูเอล ลักเฮิร์ตนะครับได้ออกมาระบุว่าตระกูลเกลเซอร์นั้นยังไม่ตอบสนองต่อข้อเสนอล่าสุดของท่านชีคยัสซิมและเซอร์จิมซึ่งทั้งสองผู้ประมูลนี้ก็ต่างรอคำตอบที่ชัดเจนอยู่แหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังระบุอีกว่ามีความกังวลมากจริงๆว่าตระกูลเกลเซอร์อาจจะไม่ขายสโมสรก็ได้ถึงแม้จะมีข้อเสนอจากทั้งสองผู้ประมูลนี้มาก็ตามตอนนี้นะครับยังไม่มีข้อตกลงใดๆกับตระกูลเกลเซอร์เกี่ยวกับอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะครอบครัวเกลเซอร์นั้นก็ต่างเงียบกันไปหมดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับบุคคลที่ใกล้ชิดและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเลดกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกรรมการขายสโมสรแมนยูให้เกลเซอร์นะครับต่างก็พากันเชื่อว่า บริษัทเลดกรุ๊ปนี้ต่างก็เอือมระอากับตระกูลเกลเซอร์เพราะพวกเขารู้สึกว่าเหมือนโดนว่าจ้างให้ทำการขายแต่ไม่ขายแบบจริงจังนะครับโอ้โหขนาดบริษัทเนี่ยยังเอือมระอานะครับถ้าเกิดแฟนบอลน่ะจะเอือมระอาแค่ไหนและคุณคิดดูอ่ะแฟนบอลแมนยูมันมีมากนะครับมากที่สุดในโลกด้วยผมเชื่อว่านะครับเกลเซอร์เนี่ยมันน่าจะมีการเล่นลิ้นอะไรสักอย่างหรือถ้าแม้เขาขายเนี่ยผมคิดว่านะอาจจะขายให้เซอร์จิมนะครับเพราะนะครับเขาจะมีโอกาสถือหุ้นนะถือหุ้นประมาณ 40% มั้งเซอร์จิมเนี่ยจะถือหุ้น 60% นะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้นะมันก็มีกระแสออกมาว่าพี่น้องตระกูลเกลเซอร์ทั้ง6คนน่ะเหมือนเขาจะไม่ถูกกันน่ะเขาทะเลาะกันอยู่คือ2คนนะครับอยากจะอยู่สโมสรแมนยูต่อนะโดยโจเอลเกลเซอร์กับอาร์บรามเกลเซอร์ก็คือไอ้หัวโล้น2คนน่ะส่วนไอ้4คนนะครับตระกูลพี่น้องเขา4คนน่ะเขาต้องการที่จะขายเพราะเขามองว่ากำไรตรงนี้น่ะมันเพียงพอแล้วที่เราควรจะขายทำกำไร แต่อย่างว่านะครับพี่น้องเขามันขยันพี่น้องเขายังเคลียร์กันไม่ได้เลยพวกเราเป็นใครล่ะจะไปเคลียร์ให้เขานะมันก็เป็นของเขาอยู่อ่ะมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาอยู่นะครับเราก็ไม่ค่อยที่จะ มีอำนาจไปตัดสินแทนเขาหรอกนะ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhak นะครับที่อยากจะให้จอห์นนี่อีแวนอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอีกสักพักหนึ่งครับแต่จะเป็นการเสนอสัญญาระยะสั้นนะครับไม่ใช่สัญญาระยะยาวนะครับถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ยก็จะแก้ขัดแค่1ฤดูกาลแต่ก็ไม่รู้ว่าทางจอห์นนี่อีแวนกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยใครจะอยู่เป็นตัวเลือกแรกมากกว่ากันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นจอห์นนี่อีแวนเนี่ยก็อาจจะได้รับโอกาสก่อนเป็นตัวเลือกแรกก็ได้เพราะนะครับ ในผลงานของแม็กไกวร์ช่วงนี้มันก็เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ครับทุกคนมันพึ่งพาไม่ได้มันไม่ใช่แมนยูไนเต็ดอะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าจอห์นนี่อีแวนไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องจำเป็นนะครับต้องใช้แม็กไวร์ขึ้นมาทดแทนนะครับเพราะนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนติดตามข่าวเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้เลยว่าเทนฮากเข้าหมายมั่นปั้นตาว่าอยากจะซื้อผู้เล่นคนนั้นซื้อผู้เล่นเข้านี้เข้ามาทดแทนตำแหน่งของแม็กไวร์นะครับแต่เผอิญดีลของแม็กไวร์มันก็ไปล่มครับดีลแม็กไวร์ที่จะย้ายไปเวสต์แฮมน่ะมันล่มครับเพราะแม็กไวร์อ่ะ ไม่ยอมลดค่าเหนื่อยครับไม่ยอมลดค่าเหนื่อยที่ได้รับกับแมนยู 190,000 ปอนด์ใช่ไหมแต่ทางเวสต์แฮมอ่ะจะจ่ายแค่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะแม็กไวร์มองว่าเฮ้ย ไม่ได้คุณต้องจ่ายเท่ากับแมนยูแต่ถ้าเกิดไม่จ่ายเท่ากับแมนยูเดี๋ยวฉันไม่ไปมันก็เลยเป็น อะไรที่แบบโอ้โหทุกคนเอ้ยผมเสียดายแทนเทนฮากนะผมเชื่อว่าเทนฮากเนี่ยก็จะปวดหัวกับแม็กไวร์เหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าได้จอห์นนี่อีแวนมาเนี่ยก็จะเป็นการแก้ขัดไปสักพักหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าในฤดูกาลหน้าหรือนะครับในช่วงหน้าเนี่ยที่ตลาดการซื้อขายนักเตะจะเปิดเนี่ยในช่วงหน้าหนาวเนี่ย ก็อาจจะขายได้นะครับหรืออาจจะปล่อยยืมแล้วก็อาจจะยืมคนนั้นเข้ามาก็ได้เหมือนที่เรายืมซาบิเซอร์ใช่ไหมช่วงนั้นแล้วก็ยืมเวคฮอสเข้ามาช่วงนั้นนะมันก็จะอาจจะมีโอกาสอยู่ที่จะทดแทนตำแหน่งกันนะครับอย่างว่าละครับตอนนี้ผมเชื่อว่าเทนฮากจอมมือทัพและลิชาอาโนก็กำลังที่จะหานะครับแผนสำรองอยู่ในกรณีของเซนเตอร์แบ็กนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลิซาโด martinez นะครับที่ทาง eriktenhak ได้ออกมายืนยันแล้วว่าตอนนี้นะครับอาการบาดเจ็บของลิซาโด martinez นั้นดีขึ้นแล้วนะครับและลิซาโด martinez เนี่ยก็มาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วคาดว่าในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรร้ายแรงนะครับลิซาโด martinez ก็จะได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดที่แมนยูจะไปพบกับสเปอร์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของฟากุนโดกันบ้างนะครับที่มีข่าวรายงานออกมาว่าฟากุนโดเปลิสตีนั้นอาจจะย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็ได้แต่เขานั้นก็จะวนเวียนอยู่ในสโมสรในพรีเมียร์ลีกนี้อยู่นะครับซึ่งเท้าความกันนิดนึงนะครับทางฟากุนโดเนี่ยก็มีข่าวรายงานมามากมายนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยข่าวก็จะรายงานประมาณว่าฟากุนโดเนี่ยกำลังที่จะขยายสัญญากับแมนยูนะเพราะเทนฮากชอบนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ของเขากับแมนยูนะ ทางเทนฮากก็ไม่การันตีว่าเขาจะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้นะครับตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยมันแน่นไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอันโตนี่ที่กำลังเล่นดีนะครับ sancho นี่กำลังมาและกำลังใจที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ garnacho เนี่ยโอ้โหเห็นได้ชัดเลยว่าจี๊ดจ๊าดมากๆนะครับส่วน rashford เนี่ยยืนพื้นแน่นอนเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับมันก็เลยทำให้อนาคตของฟากุนโดในเงื้อมือของเทนฮากเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีช่องว่างที่จะไปเป็นตัวจริงเลยซึ่งนะครับทางด้านนักเตะเนี่ยเขาก็ต้องการที่อยากจะลงเล่นเป็นตัวจริงมากๆนะครับเพื่อที่จะ เรียกความฟิตเรียกความมั่นใจเพื่อไปติดทีมชาตินะครับและเทนฮากก็เข้าใจว่านักเตะรายนี้เนี่ยอยากลงสนามมากๆนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นอย่างนี้นะครับทางเทนฮากก็มองว่า เอางี้ เดี๋ยวผมจะต่อสัญญากับคุณแล้วกันและผมจะปล่อยให้คุณน่ะยืมตัวแล้วกันคุณไปหาประสบการณ์ต่างๆมากมายแล้วคุณค่อยกลับมาสโมสรแมนยูแล้วกันอะไรประมาณนี้นะเหมือนว่าเทนฮากนะไม่อยากปล่อยนักเตะรายนี้นะไปอยู่กับทีมอื่นนะครับแต่จะปล่อยให้นักเตะทีมนี้นะไปหาประสบการณ์จากทีมอื่นโดยมีข่าวลือนะครับว่าทางเทนฮากเนี่ยได้แนะนำทีม FC ทเวนเต้ให้กับนักเตะรายนี้ไปนะครับเพราะนะครับทาง FC ทเวนเต้เนี่ยก็เป็นสโมสรที่รู้สึกว่าจะมี มาตรฐานอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็อยากให้ฟากุโดนั้นไป เตะให้กับทีมนี้เพื่อที่จะมีโอกาสได้ลงเล่นมากขึ้นเรียกความมั่นใจเรียกความฟิตเพื่อที่จะกลับมาสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งอะไรประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับอนาคตของฟากุนโดกับแมนยูเนี่ยก็ผมว่านะเทนฮากเนี่ย อาจจะเซ็นสัญญาอยู่แล้วก็ปล่อยยืมตัวนะผมฟันธงนะครับเขาไม่ปล่อยฟรีๆหรอกนักเตะรายนี้มันเป็นเด็กมีของนะถ้ามันลงแต่ละทีเนี่ยทุกคนเห็นเลยว่าจะเป็นคนที่เลี้ยงบอลติดเท้าแล้วก็ไม่กลัวอะไรอ่ะเวลาเขาเล่นเขาแบบเฮ้ยชนหมดอ่ะเขาไม่สนใจถ้าเปรียบเทียบเนี่ยจะเหมือนกับ กาบี้หรือเปล่ากาบี้ในบาร์เซโลนามันชนหมดทุกอย่างอ่ะทุ่มเทมากๆเลยคนนี้ผมชอบนะแต่ถ้าเสียดายมันไม่ค่อยมีตำแหน่งลงเท่าเขาเท่าไหร่ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ